สวยงามมากๆ สวยงามจริงๆ โอ้ย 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 นี่คือวิวประเทศไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อ สวยงามแท้ สวยงามจริงๆ ตรงนี้เขยผู้ไทเพิ่งจะมาครั้งแรกเด้อท่านผู้ชมเด้อ มาชมวิวครั้งแรกตรงนี้นะ ก็จะสวยงามมากๆ เลย อ๋อ แต่วิวสวยขนาด สวยงามมากๆ เลยท่านผู้ชม ชมบรรยากาศความสวยความงามไปพร้อมกัน ลมจะแรงหน่อยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ไปเที่ยวไอคอนสยาม ไปดูท่าเรือไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชมเด้อ ไอคอนสยามมาแล้ว มาแล้วท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวเดินแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห สุดยอดมากๆ
What?
ที่เห็นอยู่นี่คือฝรั่งต่างชาติอยู่เอเชียติกเด้อท่านผู้ชมเด้อ ฝรั่งต่างชาติมาเอเชียติกเยอะแยะมากมายเลย ช่วงเวลานี้ก็ 5 โมงกว่าๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อ 5 โมง 40 นาทีเด้อท่านผู้ชมเด้อ เยอะแยะมากมายเลยท่านผู้ชม โอ้โห สุดยอดมากๆ เนี่ย ตอนนี้ฝรั่งต่างชาติกำลังเดินขึ้นมาเยอะๆ มากๆ เลยท่านผู้ชม อยู่เอเชียติกเด้อท่านผู้ชมเด้อ ข้าพเจ้าจะพานั่งเรือล่องเรือชมบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อท่านผู้ชมเด้อ ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาไปพร้อมเขยผู้ไทเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขยผู้ไทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห สวยงามมากๆ สวยงามจริงๆ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห กล้องเขยผู้ไทโฟกัสไม่ทันเลยท่านผู้ชม เขยผู้ไทจะพาไปชมท่าเรือไอคอนสยามอีกเทื่อหนึ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ อีกเทื่อหนึ่ง ตรงนี้มาชมเอเชียติกก่อนนี่ โอ้โห สวยงามมากๆ สวยงามจริงๆ โอ้ย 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 นี่คือวิวประเทศไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อ สวยงามแท้ สวยงามจริงๆ ตรงนี้เขยผู้ไทเพิ่งจะมาครั้งแรกเด้อท่านผู้ชมเด้อ มาชมวิวครั้งแรกตรงนี้นะ ก็จะสวยงามมากๆ เลย อ๋อ แต่วิวสวยขนาด สวยงามมากๆ เลยท่านผู้ชม ชมบรรยากาศความสวยความงามไปพร้อมกัน ลมจะแรงหน่อยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ไปเที่ยวไอคอนสยาม ไปดูท่าเรือไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชมเด้อ สวยงามมากๆ ตรงนี้จะได้เด่นมากๆ เลยท่านผู้ชม เด่นมากๆ เลย สวยงามจริงๆ บรรยากาศประเทศไทยเนาะ ประเทศไทยนี่สวยงามจริงๆ ลมแรงมากเลย ที่เห็นอยู่นี่คือน้ำอยู่ในเรือเนาะ น้ำใบพัดเรือสองใบเลยท่านผู้ชม โอ้ย อยู่บนเรือก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็ดูแลตัวเนาะ ตัวเรือเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตึกสูงสวยงามมากๆ เลยท่านผู้ชม สวยงามแท้ สวยงามมากๆ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นท่าเรือสาทรเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาเจ้าดูตัวเรือเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตัวเรือ เรือไทยนั่งมาแต่ท่าเรือสาทรมาเอเชียติก แล้วก็กลับขึ้นไปวัดอรุณ ไม่รู้ว่าจะเข้าไปทันหรือเปล่า มันจะหมดเวลาก่อนแล้วท่านผู้ชม โอ้ย สวยงามมากๆ ตึกสูงสวยงามจริงๆ ถ้ามองข้างหน้าจะเห็นสะพานพระเจ้าตากสินมหาราชเด้อท่านผู้ชม สะพานเจ้าตากสินมหาราชนี่ก็ มหาราชแล้วก็สวยงามมากๆ มาดูวิวประเทศไทยสวยงามจริงๆ ป๊าด ท่านผู้ชม พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเนี่ย ตอนนี้ก็ใกล้จะฮอดท่าเรือสาทรแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ กำลังห้วยเรือแล้ว กำลังชะลอเรือเด้อท่านผู้ชมเด้อ สวยงามมากๆ สวยงามจริงๆ ตอนนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินลงมาแต่เรือสาทร ท่าเรือสาทรเด้อท่านผู้ชมเด้อ กำลังเป็นขบวนเลยเนาะท่านผู้ชมเด้อ เด้อท่านผู้ชม กำลังเดินมาเป็นแบบขบวนเลย โอ้โห สุดยอดมากๆ ตอนนี้ก็เริ่มใกล้จะฮอดไอคอนสยามแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ ใกล้จะฮอดท่าเรือไอคอนสยามแล้วเนี่ย จะเห็นตึกคู่กันสวยงามมากๆ เลยท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศนักท่องเที่ยวอยู่บนเรือ จะสังเกตเห็นเขาเจ้าถ่ายรูปกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาเจ้าถ่ายรูปกันสนั่นหวั่นไหวเลยท่านผู้ชม ไอคอนสยามสวยงามมากๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห ไปดูเลยว่าท่าเรือไอคอนสยามจะมีนักท่องเที่ยวเยอะแยะขนาดไหนเนาะ ก็จะเห็นบรรยากาศสวยๆ งามๆ แบบนี้เนาะ เดี๋ยวคือจะกลับกล้องให้ดู ตรงนี้ข้างหลังเนี่ย ก็เลยสะพานพระเจ้าตากสินมาแล้วเนี่ย ก็จะมองไปข้างหลังก็จะเห็นแบบนี้เนาะ ก็เห็นสวยงามมากๆ เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ หมุนซ้ายหมุนขวาก็เห็นแบบนี้เลยเด้อท่านผู้ชม โอ้โห สุดยอดมากๆ สุดยอดจริงๆ ไอคอนสยามมาแล้ว มาแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังฮอดท่าเรือไอคอนสยามเนาะ อ๋อ แต่ท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวอยู่ท่าเรือไอคอนสยามกันแน่นเปี้ยเลย เยอะมากๆ เด้อท่านผู้ชม หลายอีหลี นักท่องเที่ยวเต็มท่าเรือเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ โดยสารเนาะ เขาเรียกว่านักท่องเที่ยวเรือโดยสารเนาะ รอลงเรือโดยสารเด้อท่านผู้ชมเด้อ เว้าขัดๆ ข้องๆ เว้าคาๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อ ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อท่านผู้ชม เนี่ย เห็นบ่ท่านผู้ชม เห็นบ่นี่ นักท่องเที่ยวเป็นขบวนเลยนะ หัวซ่องขยะอยู่ อ๋อ บรรยากาศสวยๆ งามๆ เดินแล้วเด้อท่านผู้ชม เดินแล้ว เดินแล้ว นักท่องเที่ยวเดินแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห สุดยอดมากๆ เยอะมากๆ ท่านผู้ชม หลายอีหลี ท่าเรือไอคอนสยาม ถ้ามาทางนี้ก็จะเห็นเรือโยกเนาะ เรือโยกลากทรายเด้อท่านผู้ชมเด้อ ลากทราย โอ้โห เรือโดยสารเนี่ยเยอะมากๆ เลย หลายอีหลี เขยภูไทฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ ติชมได้เด้อท่านผู้ชม คลิปนี้เขยภูไทจะขอลาจบ
Je moet bij de volgende gewoon, dan gaat die even open, dan moet je erin lopen meteen.